สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ DevillStaR Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft part แรกนะครับ ขั้นแรกตัดไม้ครับ ผมก็ขอเปิดอันนี้ไว้ครับ ขอโทษด้วยแต่ผมกลัวมันดับครับ มันอัดไว้เสร็จมันหายไปเองแล้วมันไม่เซฟคลิปครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ part แรกวันนี้ ครับ มีเสียงรถขอโทษด้วยนะครับ เสียงอาจจะแหบหน่อยนะครับ นั่งว่างๆไม่มีอะไรทำแค่เกมดีกว่าเนาะ part แรกครับ part แรก เสียงที่เปลี่ยนไป ครับ ขาไปหมดครับ ครับ เกะกะตรงนี้ดีกว่าที่เดิม โอเค สติ๊กโอเคครับ ขับขวานะครับ เพื่อความเร็ว ในการตัดไม้ครับ ไปครับ ตัดไม้ ต้นนี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องเอามากนะครับ มีเสียงรถขอโทษด้วยนะครับ ครับ ไปครับ โอเคครับ สร้างนี้ดีกว่านะครับ ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยเอาเก็บบ้านไปนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆ อ้าวเหี้ยผิด เอาทุกๆแหลกๆ ขอเรื่องนี้ครับผมกลัวมันดับ อันนั้นล่ะทำลงครับ โอเคครับ เอาเล็กๆไปก่อนแล้วครับบ้าน ไม่ต้องมีอะไรมากครับ เฮ้ยเสียงรถ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่รู้โดนใครทำอะไรมา ผม เสียงเลยแหบ เสร็จแล้วครับบ้าน และผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันภาค 2ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย